นะแต่ถ้าเรา เห็นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย เราจะเป็นอริยบุคคลได้ก่อนที่กายจะแตกทำลาย พระองค์ อุปมาอย่างนี้ พระองค์บอกว่าเธอเห็นไหมว่า คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผา สาวกบอกเห็นลากเอากิ่งไม้ใบไม้นะไปเผานะจนหมดไปเกลี้ยงใช่ไหม เสร็จแล้วพระองค์ก็ถามว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม รู้สึกไหม สาวกบอกไม่รู้สึกพระองค์ก็ถามง่ายๆว่าเป็นเพราะอะไรจึงไม่รู้สึก เห็นไหม เป็นเพราะอะไรโยมตอบได้ไหม ก็มันเป็นกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา ง่ายที่สุดเลยใช่ไหม พวกเราในครั้งปัจจุบันก็ตอบได้เหมือนสาวกในครั้งพุทธกาล พระองค์ก็บอกถูกต้องเห็นนะพวกเรามีปัญญานะเท่ากับสาวกในครั้งพุทธกาลเลย ถูกต้องเพราะอะไรเพราะเมื่อใครคนหนึ่งกำลังเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งตั้งแต่มันมีตัวเนี่ยแล้วตัวมันหายไปเนี่ย เขาจะรู้ทันทีว่า สิ่งนั้นผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยคนละตัวกันนี่แหละประเด็นสำคัญที่สุด ประเด็นนี้คือปัญญินทรีย์คือปัญญา นะการเห็นตรงนี้คือการเห็นอริยสัจเกิดดับ สมุทัยนิโรธเห็นนะ สิ่งนี้กิ่งไม้มีเกิดและกิ่งไม้หายไป ตัวตนของกิ่งไม้มีชั่วคราวจริงไหม ชั่วคราวนี้เรียกว่าอนัตตาเห็นนะพระองค์บอกว่าถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ดังนั้นสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นจะต้องเป็นไปเพื่ออาพาธนี่คือหลักการมาตรฐานนะตรัสไว้ใช้กับขันธ์ห้า ดังนั้นอนัตตาใช้กับขันธ์ห้าเท่านั้น